เฮ้ย
นี่เห็นไหมไม่มีลูกกระสุน
ไม่มีกระสุน
ไม่มี
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวปิดประตูให้
ตัวใครตัวมันแล้วไปแล้วไปแล้วนะ
มันอันนี้วะเฮ้ยมาตอนนี้ไปห้องนี้ห้องนี้ มีที่แอบอยู่
อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยไม่รู้
อยู่ไหน
ไม่รู้
เขาวิ่งแล้วเขาไม่อยู่แล้ว
ปิดประตูแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันนะเฮ้ยมันเข้าประตูเข้าประตู อย่าอย่าอย่ากูเอออุ้ยเฮ้ยอ๋อห้ามเดินด้วยเมื่อกี้มันไม่เห็นว่ะ ถ้าเราแบบเงียบที่สุดมันจะไม่มาเป็นไงบ้าง
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้วิ่งอ้อมมาที่เดิม
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องใครวะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ได้เข้าห้องอะไรเลยสำรวจพื้นที่
ช่วยโยนกระป๋องรอบไปไหม
บ่ไหม
อุ้ยไอ้เชี่ยไอ้หนอน
ตอนนี้เขาอยู่ในห้องน้ำ
ว้า ฝากทำภารกิจด้วย
เอา ทำภารกิจอะไรเขาได้ปี้อะไรมาก็ไม่รู้อะ
ปี้ได้ปี้อะไร มันคืออะไรวะได้ปี้อะไร
มันคืออะไรไม่รู้มันเหมือนคล้ายๆกระดาษอะ ได้มาเมื่อกี้อะ
มันเกี่ยวกับปี้อะเฮ้ยหวัดดี หวัดดีเฮ้ย อย่ายิงอย่ายิงนะเว้ย
ไม่ไม่
นี่กระสุนกระสุนเนี่ย
ฮะไหน
เนี่ยเหรอเนี่ย
ไหน
เนี่ยอยู่อ่างเนี่ย
เออนี่แหละ
ใครเปิดประตูวะเฮ้ยทาน ใช่ไหม
เก็บไงวะ
เก็บ
ทำไมไม่
เราต้องน่าจะเล่นอีกหลาย part นะครับคุณผู้ชมคือ <laughs> มันเกมมันยากด้วยแหละแล้วเพื่อนเรามันไปไหน
มันง่อย
เออมันง่อย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ยิงไม่ยิงวิ่งอย่างเดียวเรายังไงเราวิ่งเร็วกว่ามันอยู่เอากระป๋องไหม
เฮ้ย ยิงยังยิงยัง เอากระป๋องกระป๋องไหนกระป๋อง
ปิดทำไมวะเอ้ยลูกซอง
งั้นขอใช้ปืนนั้น
เปลี่ยนไงวะ
จะวางกระป๋องไงอ่ะเฮ้ย
เอาลูกซองกระสุนลูกซองอันไหน
ชิบหายแล้วมันจะได้ยินไหมเสียงอะไร
เออ
เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เออเออเออ แนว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  ตอนนี้อยู่จุดเกิด
โอเคเฮ้ยโอ้โหนี่มันอะไร กูถือลูกซองพร้อมกับกระป๋อง ว้าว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  มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเอากูกดย่องทำไม
เฮ้ย
ห้องนี้แอบได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเห็นคุณแล้วคุณอยู่ในห้องอะไรนะ
เดี๋ยวเห็นในกล้องวงจรปิดเหรอ
แม่นแล้ว
มาดิมาทางนี้กูจะได้วิ่งทางนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าว้ายมันอยู่หลังคอย
<laughs> ตายนี่ไงนี่ไงมัน
นี่ไงนี่ไงมันตามหลังเขามาน่ะ
เออเหรอ
แต่ว่าเขาไม่มี
<laughs> อยากยิงเหมือนกัน
เนี่ยเขาโยนไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะอะไรวะเข็ม
เข็ม โอ้นี่เหรอที่มาของเสียงเหมือนนาฬิการะเบิดหรือเปล่าวะ
เอ๊ะ
อ๋อมันมีห้องไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจเนี่ยทำไมเราไม่เจอกุญแจเลย
ไม่รู้
เนี่ยเห็นไหม
เอาไปเรียกมันหรือเปล่า
มันมีปฏิกิริยาอะไรไหม
ขอดูมันก่อนว่ามัน
ขอดู react มันดิ มันก็จะ
ใครเปิดประตูวะ มันเปิดประตูนี่
มันเปิดค่ะ
มันเปิดเองได้
มานี่ตามมา
เฮ้ยมันตามตูดมันตามเอ้ยไปล่อนไปล่อนไป
อยู่ไหน
อยู่นี่มันอยู่นี่
มัน
โอ้โหไอ้ก้อนขี้ดิน <laughs> ก้อนอะไรวะเนี่ย
ใครก้อนขี้ดินวะ
ไอ้ก้อนนั่นแหละ เปิดประตู ประตูล็อกโอเค นี่โยนไปเลย
ทำยังไงถึงจะรู้รหัส
เฮ้ยเหี้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วโอ้ยทำไมมันตาดีจังวะเฮ้ยเราเริ่มจุกมันได้แล้วเนาะ
เอามาอ้าว
เฮ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นดิอย่าไปทางนั้น
หนึ่งลูกกระสุนกระบอกมี
เฮ้ยทำไมยิ่งโยนมันยิ่งวิ่งเร็วขึ้นวะ
เออนั่นแหละ
ว้าวว้าวไอ้เหี้ยก้อนขี้ดิน หาเข็มไหม
หายังไงไม่มีหาเลยเดี๋ยวเดินทั่วแล้วเนี่ย
โดนมันตันทางเหรอ
โดนมันตันทางเจ็บ ต้องกรมพยาบาล
ต้องกลม
ก
ฮะ
รมพยาบาล
ต้องกลมพยาบาลว่ะมันบอกว่าไม่มีคีย์การ์ดอันนั้นอะ
คีย์การ์ดอะไร
ไม่รู้เราเข้าน้ำเข้าน้ำ
เข้าห้องน้ำทำไมไม่ได้ปวดชิงช่อง เข้าห้องน้ำเอาควรทำไงต่อเนี่ยเราต้องหาคีย์การ์ดตรงไหนข้างหน้ามี
โอ้ย มีอะไรก้อน
ไอ้ก้อนกวดอะ
ไม่ได้มีแค่ก้อน่
วิ งวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งหมาเราเริ่มรู้ทางแล้ว ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเหนื่อยเนี่ย โอเคอุ้ย เอาโอ้เอาเบลโอ้คุณอีกแล้วสวัสดีนะครับคุณโอ้
เป็นอย่าง
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีหัวร้าน
เหรอหัวละ
เอาใครมันมาขี่คอเขาหล่นลงมาห่วย
เฮ้ยเฮ้ยโนเวลเพื่อนเรานี่ไง
รู้จักแต่โนเวย์
โนเวล
แจ
อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้โนเวย์ โอ้ย
อะไร
บาซิสใครวะเนี่ยอันนี้โนเวลไอ้มันใครเนี่ยแกอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ดูแบบ
เอ้ยอันนี้นี่หรือเปล่า
เอามันเอาปืนเราปืนเรา
ไอ้มันเอาบังอาจ โอ้ย
มันโอ้ยมึงหันปืนไปหาศัตรูมึงหาปืนหาเพื่อน เฮ้ยมาแล้วมันออกเดินทางแล้ว
ใครวะ
ปีศาจเฮ้ยเฮ้ยใครวะนะใครด้วยใครด้วยกลางห้องเลยมั้ง เฮ้ยใครวะ ใครเนี่ย
เอาใครเนี่ย
ใครเนี่ยอ๋ออ๋อดีดี
ใครวะ
เราเอง
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหนื่อย ตายเป็น10 รอบไอ้เนี่ย โอ้ยมือขาใครวะอย่ามาบังนี่อย่าออกไป
เอาหวัดดีดี
อย่าออกไป
เรานี่เจอกันหลายรอบเนาะโคตรมืดเลยว่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยเข็มเต็มเลย
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะกล่องกระสุนนี่ไงเออใช่ถ้าได้ลูกซองนะได้เลยอ่ะ
งั้นขอเก็บอันนี้นะเข็มฉีดยาเดี๋ยวจะเล่นเข็มเอ้ยเอ้ยเอ้ย เข็มขอเก็บยาเจยังไม่เจอสักอันเลยวะ
เออนั่นแหละลอมไปไหนเลยวะ หามุมกล้องเลย
เฮ้ย มาแล้วอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะมานี่มานี่ มาเบล
เอา
ทำไมวิ่งกันวะ
โอ้ย
วิ่งโอ้ยถ้าวิ่ง
มีเข็มมาเอาแมปตรง ชิตา
ปิดประตูก่อน ปิดประตู อย่าเพิ่งออกไปนะเราจะดูลาดราวกัน เฮ้ยอะไรวะ
กระดาษทิชชู่
กระดาษไม่อันนี้กระดาษเปล่าเลย
เออก็แบบนั้นนั่นแหละที่ได้ตอนนั้นนะที่เคยได้อะแบบนี้นี่แหละ
กระดาษแบบแห้งๆนะอย่าเพิ่งออกไปนะ
เออออกแล้วเร็วๆรีบมา
อยู่ห้องไหนมาห้องตรงใส่รหัสหน่อยมารับตรงที่ใส่รหัส
เนี่ยเดินตรงมา
โอเคโอเคเราก็เปิดห้องเยอะแล้วนะเอาห้องนี้ยังไม่ได้เปิดนี่
ยัง
ห้องเนี้ยเปิดยัง
ถ้าอันไหนไม่ได้เปิดก็คือไม่ได้เปิด
เข้ามาเข้าไปหาของเดี๋ยวดูรหัสเราให้
นี่ก่อน
เฮ้ยมันอยู่ในระดับที่มันสามารถเห็นเราได้ ตรงนี้ที่หันหน้าเนี่ย แน่ๆเลย
เอาลูกดอกมาลูกดอก
เอาลูกดอกไหน
ตรงนี้ เอามาเอา
เช็คก่อนเช็คก่อน
มาเอา
โอเคไปออกแล้วเราก็มองซ้ายมองขวา
ไม่เห็น
มันอยู่ในระยะที่สามารถเนี่ยนะตรงไปนะอย่ามันอยู่ข้างหน้าแหละ
เหรอ
เอาไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันยืนอยู่แถวเนี้ย
ดูลาดเราไปนะ
เออไปหาของไป
ไปหาของก่อนเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวดูลาดเราให้ คนเฝ้าผีไอ้ถ่านไฟฉายอะหรือว่าต้องรอไฟฉายมันใกล้จะหมดหรือว่าเราค่อยใช้
ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่น่าไปเก็บมันเลยมันเก็บแล้วมันเหมือนมันใช้เลยอะอ๋อเนี่ย
อย่าเข้าใช้
เออเก็บปุ๊บใช้ปั๊บเลย
มาแย่งของเขาอีก
อุ้ยทำไม <laughs> อยากจะวิ่งออกมาก็ตกใจหมด เข้าไปเดี๋ยวดูลาดเราให้ ถ้าเจออะไรรีบรีบวิ่งออกมาเลยนะ วิ่งมานี่วิ่งมานี่เออ วิ่งมานี่ก่อนวิ่งมานี่ก่อน
เอารู้สึกว่าเราสำรวจหมดแล้วก็ไม่เห็นกุญแจสักดอก
ยังอยู่อีกฝั่งนึงยังเหลือตรงนี้
วิ่งวิ่งเหมือนกองกอยเลยเอาหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่
ไหน
นี่หันหลังหันหลัง
ไหน ห่วยเอาแบตเขาก็จะไม่มีแล้ว
เออ เอาเออเดี๋ยว
เขาเหลือ 2 ขีดเก็บไม่มา
เออ เออเดี๋ยวพาไปเก็บมันมีสำรองอยู่
อยู่ไหน
ก็ตรงมาประตูเนี่ย
นี่ไงกุญแจ
โอเคโอเคอยู่ไหน
นี่ไงได้แล้วเก็บแม่เก็บแม่เก็บแม่
โอเคโอเค เก็บได้ยังเดี๋ยวเก็บให้
โบเก็บแล้วใช่ไหมใครเก็บวะ
โอเคโอเคเออเก็บแล้ว แกละเก็บตามมานี่ตามมานี่
ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ห้องใต้ดิน
แล้ว ก็ไปตรงกลางไปตรงกลาง เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ มาตรงกลางมาตรงกลางระวังด้วยวิ่งตลอดเวลานะ
เมลอน
เฮ้ย
เหมือนได้ยินเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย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 ตายเหรอ
เออ
เอาเชี่ยหางตัน
เอาแล้วกุญแจมันจะอยู่กับเขาไหมอ่ะ
ไม่รู้ อย่านะ
ต้องลองไปเปิด
กูนิ่งกูนิ่ง <laughs> กูนิ่งมาก เดี๋ยววะจะเดินดีไหม
เดินเลยเดินเลยจะได้เจอกันเร็วๆตอนนี้อยู่ห้องอันรหัส
กลัวมันดักทางอะดิ
อยู่ห้องรหัสตอนนี้น่ะ ยังไม่เจอใครเลยเขาอยู่ทางแยก
วิ่ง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 กูวิ่งกูวิ่ง
วิ่งมาวิ่งมา นี่ไงตรงนี้โอ้
เปิดดิ
ไม่ใช่กุญแจของเฮียแล้วเหรอ
เช็คดิมี key คำว่า key ไหม
นี่ไงคีย์
คนละ key หรือเปล่า
เอา มันก็เลยเป็นกุญแจหรือว่ามีอีกประตูนึง
นี่นี่ประตูนี้ นี่นี่
ไหนประตูไหนวะ
นี่นี่ น้องเนี่ยประตูเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
นี่ไงเปิดได้แล้วใช่ไหม
เออใช่ใช่เมื่อกี้มันเปิดไม่ได้
เออ แล้วตรงนี้ก็น่าจะมีกุญแจ
ปืน ได้ปืนแล้ว
นี่ไงได้กุญแจ ในปืนอะไร
ไม่รู้
ปืนลูกซองไหมหรืออะไร ปืนเขียวหรือเปล่า
อุ้ย ปืนน่าจะปืนเข็ม
เออมันยิงแล้วนะใช่ไหม
ไม่ใช่คนละปืนว่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แล้วกันมันคนละปืน หนีนี่อยู่ เอาไว้รอไอ้นั่นนะไอ้นาฬิการะวังด้วย บอกออกมาจากตรงนาฬิกาเอายังไม่ออกอยู่ แล้วมันมาหาแกนะ
อ๋อห้องนี้นี่เองที่เป็นปืนเขามีหนึ่งนัด มีปืนลูกซองไหม